คนชอบทำเกษตรไม่มีวันหยุดจริงๆ พี่น้องเอ้ย เมื่อยแอ่แหล่ผสมดิน ไว้ถ้ากรอกถุง ดินก็มีส่วนผสมแกลบขี้งัวแล้วก็ดินเฮาเนาะ แกลบสองกระสอบ ขี้งัวสองกระสอบ ก็ดินประมาณนี้ล่ะ อันนี้ก็ลงดินไว้ถ้าผสมเพื่อที่กรอกถุงเนาะค่ะเนาะ กรอกถุงเพาะต้นไม้ บ่กรอกก็บ่ได้ เบี้ยบักเขือบักพริกข่อยกำลังงาม พี่น้อง สิพาไปเบิ่ง นี่จ้า กำลังงามเนาะ กำลังออกใบจริง ก็จะกรอกถุงไป ใส่ถุงเพาะไว้เนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือคางกบเนาะ คางกบ อันนี้ก็จะเป็นพริก พริกกะเหรี่ยง อันนี้พริกชี้ฟ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเจ้าพระยาค่ะ อันนี้ก็มะเขือตอแหลนะคะ พอดีว่าต้นมะเขือเฮากำลังสิออกใบจริงเนาะ ใบจริงกำลังจะงอกขึ้นมาแล้ว เนี่ยค่ะ เฮาจะได้จิ้มลงถุงเนาะ เขาจะเริ่มมีใบจริงขึ้นมา อยู่สวนก็สิจิ้มประมาณมีใบจริงประมาณหนึ่งถึงสองใบ ก็จะเอาลงถุง จะสิได้ใหญ่ไวนะคะ นี่แหละค่ะ เพาะไว้ กรอกถุงอุตลุดแล้วพี่น้องบัดนี้ ขนาดถุงที่กรอกนะคะเนาะ เพาะต้นมะเขือกะจะเป็นขนาด 3 คูณ 8 นะคะ 3 คูณ 7 3 คูณ 8 ค่ะ พอดีว่าไปร้าน 3 คูณ 7 มันเบิดเนาะ ก็เลยต้องได้ 3 คูณ 8 ก็สิมีความสูง สูงกว่า 3 คูณ 7 ก็สิประมาณนี้ กรอกมากะสิบ่กรอกเต็มเนาะค่ะ เพราะว่าสิให้มันมีช่องว่างเพื่อใส่อันขี้งัวขี้ควายเนาะ ใส่มูลสัตว์เนาะค่ะ ใส่รอบนี้ เพื่อที่สิให้เป็นอาหารของพืช ดินเฮาก็สิได้ร่วนเนาะ ถ้ามีมูลขี้งัวแล้ว อันจากที่เฮาผสมในดินแล้วเนาะค่ะ ในช่วงที่ต้นกล้าเฮางาม เฮากะที่แข็งแรงรอดตายแล้ว เฮาก็สิได้ใส่ฝุ่นเนาะค่ะเนาะ ความสูงของต้นกล้าก็สิสูงประมาณจัก 25 เซนถึง 30 เซน เฮาก็จั่งสิมาใส่เนาะค่ะ ต้นกล้าของเฮา นี่แหละค่ะ เฮาก็จะผสมไว้ กะกล้าได้ทุกอย่างค่ะ กล้าหวาย กล้าบักเขียบเนาะค่ะเนาะ ก็ผสมไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็ยังคันได้ผสมเนาะค่ะเนาะ จะเป็นดินหน้าเทิง หน้าเทิงของการขุดบ่อเนาะ ได้สั่งเพิ่นมารถหนึ่งเพื่อที่สิมาเตรียมไว้ถ้าผสมดินค่ะ อยู่ในสวนเฮานอกจากสิเลี้ยงงัว เลี้ยงปลาเนาะค่ะ เลี้ยงไก่ เฮาก็สิมีการปลูกผัก ผสมผสานเพื่อสิได้กินในครัวเรือนเนาะค่ะเนาะ ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะค่ะ เกษตร คนเฮ็ดเกษตรบ่มีมื้อหยุดเนาะค่ะเนาะ ยิ่งเฮ็ดยิ่งม่วน เมื่อยก็ม่วนเนาะค่ะ อันนี้ก็สำหรับผู้ที่มักในการเกษตรเนาะค่ะเนาะ สิมีความรู้สึกเดียวกันเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมีความรู้สึกเดียวกันก็ให้เม้นแสดงความรู้สึกมาให้เฮาได้รับชมรับฟัง เพื่อสิเป็นเติมกำลังใจให้กับคนฮักเกษตรนำกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ได้พามาเบิ่งการที่จะกรอกถุงเตรียมลงต้นกล้าเนาะค่ะเนาะ แล้วคอยอัปเดตต้นกล้าที่เฮาลงถุงแล้วว่าสิมีความสวยงามเติบโตกันไวบ่หรือช้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขออภัยที่ได้เว้าภาษาท้องถิ่นเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อสิเป็นกำลังใจให้กับคนที่มักเฮ็ดการเกษตรนำกันเนาะค่ะเนาะ ใจเดียวกันจั่งสิได้มาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามนำเด้อค่ะเด้อ